สวัสดีครับ เดี๋ยวผมโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ มื้อนี้โอเออุดรพาเพลินนะครับ สิมามอบความม่วนความสุขความบันเทิงนะครับ ให้พี่น้องได้เข้ารับชมนะครับ รับฟังนะครับ ขอเป็นกำลังใจพี่น้องนะครับ ผู้สู้การสู้งานนะครับ ผู้ค้าผู้ขาย ผู้เป็นเจ้าของกิจการในเมืองไทยเฮานี่ก็ดีนะครับ โอเออุดรพาเพลินกะขอเป็นกำลังใจพี่น้องนะครับ พี่น้องก็อย่าลืมเข้าเป็นกำลังใจโอเออุดรพาเพลินในเด้อ ในการซ้อมเสียงลองมิกลองซาวด์ในแต่ละครั้งแต่ละครั้งกันนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ FC ผู้เข้ารับชมนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับ ชาวอุดรก็ดีนะครับ ชาวเมืองนอกเมืองนาก็ดี ในเมืองไทย ชาว กทม. เฮานี่ก็ดีนะครับ ฝากไว้จักหน่อย ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ารับชมติดตามด้วยดีเสมอมานะครับ ขอขอบคุณขอบคุณชาวอุดรนะเฮาก็แล้วนะครับ บ้านเกิดเมืองนอนโอเออุดรพาเพลินนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ลูกค้าผู้อุดหนุนนะครับ พ่อแม่พี่น้องลูกค้าผู้อุดหนุนนะครับ โอเอด้วยดีเสมอมา ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับ ชาวยิ่งอำเภอเมืองนะครับ ชาวตำบลบ้านขาวนากว้าง ตำบลนาภู ตำบลนาข่า ตำบลกุดสานะครับ ตำบลหมูหม่นนะครับ หรือที่เป็นตำบลนากว้างบ้านขาวของเฮานะครับ ทางใกล้เคียงของโอเออุดรพาเพลินนี่ครับ ผู้เป็นซื้อซอยก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายก็ดีนะครับ ผู้เขาอุดหนุนในการค้าขายนะครับ น้องนุ่งลูกหลานก็ดีนะครับ ผู้ที่ได้ซื้อได้อุดหนุนในการค้าขายของโอเออุดรพาเพลินนะครับ ด้วยดีเสมอมานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆกันแล้วนะครับ บัดที่นี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาในการฟังร้องฟังลำกันแล้วนะครับ ให้พี่น้องพบและสัมผัสกับผลงานเพลงนะครับ กฐินคืนถิ่นนะครับ ที่ได้ดัง ที่ยังดังอยู่ในตอนนี้นะครับ 100 ล้านกว่าวิวนะครับ ของศิลปินเพื่อนบ้านของเฮาก็แล้วกันนะครับ ศิลปินเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านของเฮาก็แล้วกันนะครับ ศิลปินไทยก็ได้มาร้องก็ดังนะครับ เมืองนอกเมืองนา เอาไปฟังก็ดังอยู่ในขณะนี้ก็แล้วนะครับ กับกฐินคืนถิ่นนะครับ บทกลอนนี้นะครับ มอบให้คนที่ฮักบ้านเกิดเมืองนอนกันแล้วนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันแล้วนะครับ เชิญครับ เอาสองมือนะครับ เอาสองเท้าก้าวเข้ามาพี่น้อง สาม สอง หนึ่ง ครับ จวดจ้าดฟาดบึ้มกันแล้วกันเด้อ ขอเสียงพ่อแม่พี่น้อง หนุ่มสาววัยรุ่นหน่อยเร็ว ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงข้าว ลมเหนือพัดมาเบาๆ แบกความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบ 2 ปี อยู่ราชธานีเมืองไทย ดินแดนถิ่นสะตอเผ กใหญ่ แต่หัวใจยังห่วงหาบ้านเฮา เอาขอเสียงหนุ่มสาววัยรุ่นได้แล้ว อ้อมไว้คอย ใจล่องลอยว่าวี คิดฮอดบ้านเฮาแท้ดี คิดดีคิดฮอดผู้สาว จากกันมาออกพรรษา สัญญาสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบวงสรวงเฮือนหม่องเก่า หม่องสองเฮานัดกันมั่นหมาย เอาขอร้องขอลำอาจสิมีผิดไปในจังได๋ ขอโทษขออภัยเด้อ คำน้องสั่งยังดังก้องอยู่วอนวอน วอนวอน วอนวอน หัวใจยังห่วงหาอาวรณ์ ยามนอนกอดหมอนแทนน้อง เอ๊ะ เอาขอเสียงวัยรุ่นร้องช่วยหน่อยเร็ว สะตอเทื่อใด ก็คิดใส่หมากกระถินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่าย สั่งให้คนร้อนบ่ตาย สิโวยวายหยังเด้ผู้สาว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนัดกันแล้วฟ้าว ปีสิมาจั่งพ้อกันน้อเฮา อ้ายสิต่าวคืนถิ่นกฐิน เอาขอขอบคุณขอบคุณวัยรุ่นนะครับ ผู้เพิ่นร้องซอยโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ สำหรับบทกลอนนี้กฐินคืนถิ่นกันแล้วนะครับ มอบให้คนที่ฮักบ้านเกิดเมืองนอนทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกคนทุกท่านกันแล้วนะครับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ดีนะครับ คำน้องสั่งยังดังก้องอยู่วอนวอน วอนวอน วอนวอน หัวใจยังห่วงหาอาวรณ์ ยามนอนกอดหมอนแทนน้อง บ่เคยลืมหมากกระถิน เอ๊ะ ถึงถิ่นสะตอผักใหญ่ เอ๊ะ เอ๊ะ ยามกินหมากสะตอเทื่อใด ก็คิดใส่หมากกระถินบ้านเฮา เอ๊ะ เอาหนุ่มสาว ลงช่วยเร็ว ผู้บ่าวเอาง่าย สั่งให้รอ รอถึงบ่ตาย สิโวยวายหยังดี ผู้สาว อดใจรออีกจักปี เฮ้ เฮ้ ถึงสิปี นัดกันแล้วฟ้าว ปีสิมาจั่งพ้อกันน้อเฮา อ้ายสิต่าวคืนถิ่นกฐิน เอาเจ้าพี่น้องเจ้า เอายาว เอายาว เอาสองมือลงกระเป๋าสองก้าว ก้าวเข้ามากันเลยนะครับ มักม่วนมักเต้นมักกินมักเมากันเลยครับ ชาวอุดรก็ดี ชาวเมืองนอกเมืองนาก็ดี ในเมืองไทยเฮานี่ก็ดีนะครับ มักม่วนมักเต้นมักฟ้อนนะครับ กับกฐินคืนถิ่นกันแล้วนะครับ มอบให้คนที่ฮักบ้านเกิดเมืองนอนกันแล้วนะครับ ฝากไว้จักหน่อยกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ โอกาสนี้ โอกาสหน้านะครับ มีเพลงใหม่คลิปใหม่กันแล้วนะครับ กับโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ งามๆ กันแล้วนะครับ